สี่เลือดกูยังไม่มีปัญญาเอาออกเลยแม่ง blocker จะไปเลย
อ่า
ระเบิดใช่ไหม
สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะฮะ กับการแข่งขัน Dragon Ball Super Card Game Fusion World ครับผม เป็นการเจอกันระหว่างฝั่งซ้าย Mr.ตวยกับ deck อะไรฮะ
บิลครับ
ครับผมและฝั่งขวากับคุณ Tawan กับ deck Android หมายเลข 17 นั่นเอง เปิด turn มาที่คุณ Mr.ตวยก่อนนะครับผม ใช้ charge phase นะฮะ
ชาร์จครับ
ครับผมแล้วก็ใช้อีเวนต์
เป็น อีเวนต์สตาร์ดอครับมันบอกว่าเปิด5ใบครับหาจักรวาลที่6 1 ใบจากในนั้นขึ้นมือ1ใบ
โอเค ครับผมหาจักรวาลที่ 6 นั่นเอง และเลือกเป็นใครครับเนี่ย
เขาเป็น ถ้าจำไม่ผิดคนนี้เขาจะเป็นไอเป็นเทวดา1คน
เทวดา1คน
ไม่ใช่อันนี้เขาเป็นชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้แต่เขาอยู่จักรวาลที่6
โอเคทำอะไรได้อะ
ตัวนี้เก่งมาก
ครับผม
ลงเขาบอกว่าเขาลงมาเขาลบ 15,000
โอ้โห แค่นั้นเลยง่ายๆ
แค่นั้นเลย
แต่เยอะนะ 15,000 อ่ะเข้า
15,000 เยอะ
turn ของ Tawan ฮะ เป็น 2 Energy นะครับผม charge phase ไปเรียบร้อยเป็นหมายเลข18 ตีไปก่อนนะฮะ ตัวนี้ตีแล้วจั่ว
ใช่
แล้วมิสเตอร์ตัว take ไปครับผม แล้วก็ลงเป็นดรเกโร่
ดรเกโล
ลงมาเปิด top 5 ครับ หาหมายเลข 17 หรือ 18 ตัวหนึ่ง แล้วที่เหลือไปใต้กอง ของท่านบิลมิสเตอร์ตัวตอนนี้ที่ยังไม่ awake ทำอะไรได้ฮะ
ตอนที่ยังไม่เอาเวครับ
ครับผม
เมื่อตีครับตีแบนนิต
เป็น critical
ต้อง critical ต้องเรียก critical
ครับผม life ที่โดนเอาไปลง trash โอเค
ลงแพท
แล้ว ผ่าน turn เลยเข้า turn ของมิสเตอร์ตัวนะฮะ แล้วก็สั่งท่านบิลตีไปที่ leader ของอีกฝ่ายนะฮะ ถ้าเข้านี่คือ critical
critical
ลงไปเลย
ลงหลุม
ดังนั้นคุณ Tawan คงการ์ดแน่นอน แล้วการ์ดไปด้วยนะฮะ
การ เขาเลือกที่จะเป็น ดึงมา combo
ครับผม
แล้วการ์ดจะเพิ่มในมือ
ครับผม โอเค ต้องบอกว่าเกมนี้การการ์ดคือ combo
combo
โอเค
จะมันเป็นทั้งการการ์ดและการบวกพลังเพื่อสู้เพิ่ม
ครับผม เอาละ โอ้โห แล้วหมัดเด็ดของ Tawan มาแล้วนะฮะหลังจาก
มาแล้ว
charge phase ลงเป็น stage ตัวอะไรนะ แคปซูลทดลอง
แคปซูลทดลองว้าวุ่นเลย
ครับผม ตัวนี้จะเป็นการ ramp Energy ได้
ใช่
โดยการจ่าย1แล้วก็ได้ ramp จาก drop มาเป็น Energy นะฮะ Android ครับ ตอนนี้มิสเตอร์ตวยนะฮะ ทำอะไรครับเนี่ย ลงเป็น
ลงครับเป็นท่านใครไอ
ครับผม
ชื่ออะไรนะโอชินมะ
ไคโอชิน
ไคโอชิน
ทำอะไรได้ฮะ
คนนี้บอกว่า เทพเจ้าทำลายเทพเจ้าทำลายล้าง1ตัวบวก10,000
ก็คือ Leader Bill
บวกลีเดอร์บิล
โอ้โห เอาละ แต่ในเฉพาะใน turn ของเรา
เฉพาะใน turn ของเรา
เอาละฮะ ไปแล้วตอนนี้ Tawan เหลือ6 life แล้วนะครับผม เข้า turn ของ Tawan นะฮะ โจทย์ของ Tawan ตอนนี้คือต้องเคลียร์ท่านไคโอชินให้ได้นะ แล้วบิด stage ไปก่อนแล้วครับผม จ่าย1จี้นะฮะ แล้วก็ขุดจี้ เข้ามาใน Energy Area ได้ แล้วก็ตีไปแล้วครับ ตีที่ท่านบิลหรือ ไคโอชิน
ตีไคโอชิน
ครับผมต้องเคลียร์ไคโอชินก่อน
ต้องเคลียร์ไคโอชินก่อน
แล้วก็ combo ไปฮะ จากนั้นลงเป็น blocker หมายเลข16นะครับผม เอาละฮะ
อืม
ถ้ามีหมายเลข 17 18 ใน Energy
ใน Energy
จะบวกพลัง 11,000 และเป็น blocker
ใช่ เขาเป็น combo ของเขาเลยเซตเขาอะ
ครับผม โอ้โห คือ deck 17 18 deck Android เรียกว่า
ใช่
deck Android แล้วกันโดยแท้
ใช่ใน Android
มิสเตอร์ตวยครับ จ่ายครับ
ผมใช้ไป iOS ไงผมเลยทำได้แค่เนี้ย
โอเค <laughs> ไม่โอเอสดีกว่าป่ะ
อันนี้
อ่ะ
อันนี้เป็นอีเวนต์ครับผมมันบอกว่าสามารถยิงของฝ่ายตรงข้ามอ่ะกี่ตัวก็ได้แต่รวมกันให้ได้35,000
ครับ ครับผม ก็ยิง blocker ทิ้ง
ก็ยิงตัวเมื่อกี้เพราะว่าเมื่อกี้เขายิง30,000พอดีเลย
โอเค เอาละแล้วผ่าน turn ครับ ตะวันยังรักษา life ที่6 life ได้นะครับผม
อืม
เข้า turn มาครับ บอร์ดโล่งนะครับแบบนี้ มิสเตอร์สตวยยังรักษาไคโอชินไว้ได้นะ turn ที่แล้วไม่เอาไปตี
นะ ตาที่แล้วตีไปแล้วลืม
ครับผม อ้าว มาครับ ไปครับ ตีเข้าไปฮะ ตีจั่วครับ
อ่า
แต่ของมิสเตอร์ตัวเนี่ยตีแล้วจะไม่ได้จั่วนะ แล้ว take ไปเหลือ5
ใช่
life ฮะ ลงเป็น16อีก1ตัว
ไม่ มาอีกแล้ว
ครับผม มาอีกแล้ว แล้วก็บิดฟิลบิดฟิล
บิดฟิล
แล้วก็เข้า turn ของมิสเตอร์ตวยนะฮะ ต้องบอกว่าตะวันเปิด Energy ทิ้งไว้เลย ลงใหม่แล้วครับ เป็นไคโอชิน อย่างนี้จะ buff 20,000 stack กันไปเรื่อยๆ แล้วก็ตะวันบล็อกนะฮะ แล้วก็เติม combo เข้าไป
อ่า อืม
เอาละฮะ และยังไงต่อ และไล่เป็นใครครับเนี่ย
ปึ๊บ
ลบพลัง
ลบพลังครับ
โอ้โห แล้วก็
ตีซ้ำ
ตีซ้ำนะฮะ
เราลบไป15,000ไงเขาจะเหลือ 15,000เราก็ตี2,000นี่ซ้ำซ้ำรัว
ครับผม โอเค ซ้ำรัวๆ แต่ก็ combo รัวๆเหมือนกัน
ๆครับ <laughs> เอาไม่ลง
ไม่ตาย เข้า turn ของคุณตะวันนะฮะ ต้องบอกว่าดูจากรูปบอร์ดนี่ของคุณมิสเตอร์ตวยหรูกว่านะ ดีกว่านะ
โหบอร์ดเกมนำเลย
ทาสีดีกว่า ครับผมแต่เจอตัวนี้
ปัง
<laughs> ปัง โอ้โห17 18ครับผม เมื่อลงมา KO cost 3ได้2ตัว
ใช่
ก็เคลียร์ไคโอชินได้เลยไม่ต้องตี
ใช่
แล้วก็มี double strike ติดตัวนะฮะ ตีแล้วได้ 2เลือด
ใช่แล้ว อืม
แล้วนี่นะครับ เกมนี้มันลงมาตีได้เลย2เลือดครับผม จะ take ไหมฮะ แล้ว take เลยนะครับผม life เหลือ3ทันทีฮะ โอ้โห หนักจริงๆ คือต้องบอกว่า ลงตัวใหญ่ได้เร็วมากเลยนะของตะวันเนี่ย
อ่า คือเขามีศูนย์วิจัยเขา
เขามี
ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ไอ้แลบทดลอง
เราอะเรื่อย
<laughs> ลงกิกี้
ๆกิกี้
แล้วเขา KO กิกี้
ใช่
โอ้โห อ้าว แล้ว ตีนะฮะ
แต่ตอนนี้แปลงร่างแล้ว
เอา ต้องบอกว่า ช็อตที่โดน double strike ไปเนี่ย Awaken แล้ว
ใช่แล้ว
ทำอะไรได้ฮะ Awaken
พอ Awaken ครับผมบอกตัวมันอะจะกลายเป็นว่าตีแล้วจั่วหนึ่งแล้วเทคสองอาจจะเป็นสามารถลบบอร์ดอ่ะหนึ่งตัว10,000
โอเคครับ อ่านตัวนี้ทำอะไรได้ครับ ลงมาเนี่ย
เนอตอนนี้เป็นคาลิเฟอร์ไอคาลิฟา
ตีตั้ง
ตีตั้งคือมาคู่พี่น้อง
โอเค โอเค นี่ไงตีได้2ที
อ่า ใช่ตัวหนึ่งจะลากตัวน้อง
ครับ
แล้วตัวน้องตีสองทีจิบ
โอเค แต่ Tawan ก็ combo รัวๆแล้ว Awaken ไปแล้วนะครับตอนนี้
คอมโบรัวๆ Tawan เอาเทศแล้ว
Awake ก็จั่ว1ไปแล้วนะฮะแล้วก็ ใน turn นะฮะถ้าเกิดว่ามี อะไรนะ6 Energy ขึ้นไปพลังบวก 10,000ครับผมจะออกตี
เขาตี30,000
30,000แล้วก็บิดแล้วฮะโอ้โหลงเป็นอะไรครับเนี่ย
เสกครับเสกโกฮัง
เซก โกฮังกับซุนโงคู
โก ฮังกับคุณป้อ
ครับผม ลงมา
เขา KO ถ้าได้ทั้งหมดที่คอห้าคอห้าต่ำกว่าแต่ว่า
ทิ้งมือ1ใบ ครับผม
turn ที่เขาใช้เทคอะเขาจะไม่สามารถตีได้
โอเคฮะ อย่างนี้หมดบอร์ด
ไปแล้ว
หมดแล้ว พูดยังไม่ทันจบเลย
<laughs> ยังไม่ทันจบเลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ดูบอร์ดของคุณ Tawan
แล้วดูบอร์ดผมก่อน
ทรงพลังจริงๆนี่คือจุดเด่นของสีเขียวจริงๆนะฮะ
ตัวเขาใหญ่
ตัวใหญ่ไม่พอแม่งไปฆ่าตัวเล็กของอีกฝ่าย
แล้วคือด้วยความที่ตัวใหญ่ base power เขาก็ใหญ่ เราก็ระเบิดไม่ได้
ครับผม เอาละครับมิสเตอร์ตัวทำอะไรครับเนี่ยลบพลังฮะ
ช็อตนี้ครับลงมา 15,000 ครับ
ลบไปที่คู่ Android ลบอีกครับเป็น
ปึ๊บ แล้วลบอีก 15,000 ครับ
30,000
ใช่แล้วว่าเนื่องจากใช้ tech lead ไอ tech leader ด้วยลบอีก 10,000 ก็เลยกลาย
โอเค
40,000 ลบและ แอนดรอย ทิ้ง
เคลียร์เลย
เคลียร์เลยกันตาย
ครับผม เป็น PA ด้วย ขอเคลียร์หน่อย
ของดีอันนี้เบจิต้า
ครับผม
ก็ลงมาตีเฉยๆครับ 20,000
โอเค แต่ถ้าเกิด Battle เจอกับ
แบท
Battle Card
battle card
พลังจะบวก
ใช่
โอเคแล้วคุณ Tawan ก็ combo สดจากมือไปเลย
combo สดจากมือก็เรียบร้อยครับ
เข้า turn ของคุณ Tawan นะฮะ แบบนี้แย่ละ life เหลือ 1
เขาลงโกฮังอะไรเงี้ยโกฮังซูเปอร์ไซย่า2
ลงมาฮิว
ฮิว
โอ้โห
<laughs>
อะไรจะขนาดนั้น โอ้โห
ทรัพยากรมือเขาก็เพียบ
ครับแล้วก็ตีเข้าไปไม่ไหวโอเคต้องขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรียบร้อย ไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับ